สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวฉมวกยิงปลาตัวนี้นะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนที่ทางผมส่งไปให้นะครับ ลูกค้าดึงออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูข้างในกันเลย อ่า อันนี้นะครับ พอดึงออกมาแล้วก็จะได้ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ลูกดอกนะครับ ลูกดอกนี้จะเป็น เหล็ก พี ซี วาย ขนาด หกจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ เวลายิงออกไปเงี้ยงมันก็จะกางแบบนี้นะครับ พร้อมเชือกที่มัดมา อ่ะ มาดูส่วนตัว ของฉมวกกันนะครับ ตัวฉมวกตัวนี้จะ มีความยาว แปดสิบ เซนนะครับ เราก็จะแพ็กกันกระแทกไปให้อย่างดีนะครับ อ่า แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฉมวกยิงปลา ตัวนี้ จะมีความยาว แปดสิบ เซนนะครับ พื้นตัวนี้ จะเป็นไม้สักนะครับ ผลงานไม้สัก สวยๆครับ เดี๋ยวมาดูไก รวบไก ไกตัวนี้จะเป็นไกพิเศษนะครับไม่เหมือนไกกล่องทั่วไปนะครับอันนี้ช่างผมทำเองนะครับ ไม่ต้องกลัวลั่นครับอัพยางได้เยอะๆครับ มีแขนเกี่ยวเชือกตัวนี้นะครับอ่า ยางที่มัดไปให้ก็จะเป็นยาง สามเส้นนะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็นยางสิบสี่มิล สามเส้นนะครับ อ่า พอได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของ ตัวฉมวกนะครับแล้วก็ ส่วนที่สองก็จะเป็นเชือกตัวนี้นะครับให้เราแกะเชือกตัวนี้มา เอาเชือกมาเลย นี่ อ่าพอได้เชือกมา สังเกตดูจะมียางกันกระชากตัวนี้นะครับพร้อมกิฟหนึ่งตัวนะครับ อ่าตัวนี้เราก็ มาเปิดกิฟตัวนี้ออกแล้วก็เอาเชือก ห่วงตัวนี้ใส่เข้าไปในกิฟนะครับ นี่ แบบนี้นะครับเราก็จะได้เชือกผูกลูกดอกที่ติดกับปืนแล้วอ่า อันนี้มีลูกค้าหลายท่านเลยที่สอบถามมาว่า อ่าเก็บเชือกยังไงนะครับ ได้ปืนไปแล้ว ได้ฉมวกไปแล้วเก็บเชือกไม่เป็นนะครับมาดูกันนะครับวิธีการก็คือ เอาลูกดอกนี่นะครับสอดเข้าไปใต้ใต้ยางอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปอ่า ปึ๊บ ดึงให้มันดังแก๊กนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี้นะครับถือว่าล็อกนะครับ อ่าพอมันล็อกเสร็จปุ๊บเชือก ดึงเชือกมาครับ สังเกตดูตรงนี้ จะมีเหล็กอยู่ทางซ้ายมือนะครับตัวนี้ ให้เอาเชือกตัวนี้ มาเกี่ยวเหล็กตัวนี้นะครับสังเกตดูนะครับมันจะมี เหล็กตรงปลายปืนตัวนี้นะครับ ให้ ดึงเชือก ขึ้นมาแล้วก็มาเกี่ยวเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็พาด พาดข้ามลูกดอกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็สังเกตดูจะมีร่องตรงนี้เพื่อรับเชือกนะครับ เอาเชือกลงไปในร่องนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอา เกาะ แล้วก็เอาลงไปในร่องนี้ปุ๊บมา ดึงมาข้างใต้ครับ สังเกตเห็นจะมีเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ไว้เพื่ออะไร เพื่อให้เชือกอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับไม่ให้มันเกะกะขึ้นมาอย่างนี้นะ เอาเชือกลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็ เกาะ เกาะตัวแขนเกี่ยวเชือกตัวนี้นะครับ เกาะปุ๊บ กลับขึ้นมา เกาะตัวนี้นะครับ ปุ๊บ ดึงลงไป เชือกมันก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับมันจะไม่ถึง มันจะไม่ถึงตัวเกี่ยวเชือกนะครับให้ ให้จับเชือกไว้สองเส้นนี้ แล้วก็ดึงฝั่งที่มันเป็น ยางกันกระชากตัวนี้นะครับมันจะสามารถ ยืดลงไปได้นะครับมาดูนะครับ ปึ๊บแล้วก็เกี่ยวเกาะอย่างนี้นะครับ การเก็บเชือกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามครับวันนี้คือ เชือกที่เราเก็บพร้อม เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ขึ้นยางได้เลยวิธีการขึ้นยางก็ เอา ท้าย ค้ำตรงหน้าอกเราตรงลิ้นปี่เราเนี่ย กล้ามท้องตรงท้องก็ได้เกร็งกล้ามท้องไว้แล้วก็จับ ยางสองมืออย่างนี้นะครับ แบบนี้นะแล้วก็ดึง อึ๊บขึ้นไปเลยขึ้นไปทีเดียวเลยอย่าไป อันนี้มันจะ แบบไม่มีแรงดึงนะครับต้องดึงขึ้นไปทีเดียวเลย ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับให้มันเกาะเลย อันนี้ก็ต้องฟิตสักหน่อยนะครับเพราะว่า บางทีผมมัดไปให้สามเส้นแบบนี้ บางคนเขาบอกเขาจะขึ้นยังไง อ่าไม่มีอ่า ประสบการณ์ในการขึ้นมันก็จะขึ้นยากนิดหนึ่งเพียงแต่ว่า เราลองเทสดูครับ อ่าแล้วก็ แนะนำให้ เวลาขึ้นขึ้นยางนะครับอย่าไปขึ้นบนบกนะครับอย่างอยู่บ้านแบบนี้พยายามอย่าขึ้นเล่นนะครับ ให้อยู่ในน้ำนะครับให้ปลายปืน จุ่มอยู่กับน้ำนะครับเราอยู่กับน้ำเนาะแล้วก็ ปลายปลายปืนทิ่มลงไปกับน้ำอย่างนี้เนาะแล้วก็ดึงปึ๊บเกาะ เส้นที่สองเส้นที่สามเผื่ออันตราย เผื่อมันลั่นปืนมันลั่นอยู่ในน้ำมันไม่สามารถเด้งมาหาเราได้นะครับแต่ถ้าอยู่บนบกเนี้ยปืนลั่นปุ๊บ ลั่นออกไปสุดเชือกที่เราล้างไว้นี่นะ พอมันสุดเชือกมันเด้งกลับมาหาเราได้ อันนี้อันตรายนะครับก็ ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ ขึ้นถ้าขึ้นยางก็พร้อมยิงเวลา ยิงเหนี่ยวไก ขาตัวนี้มันก็จะหลุดเชือกก็จะหลุดไปเลย แบบนี้นะครับ ลูกปืนก็จะปิ้วไปเลย อ่า โอเคนะครับดูกันใหม่อีกทีนะครับ สมมติว่าอ่า อันนี้ ปืนกับลูกดอก เอาลูกดอกสอดเข้าไป อ่า จับเชือกตัวนี้ ดึงครับ แก๊ก เกี่ยว ค่อม สอด ดึงมา เกาะ เกี่ยวดึงกลับคืนมา แล้วก็ดึงนิดนึง ปึ๊บ แบบนี้ครับ โอเคนะครับ ตัวด้ามฉมวกนี่จะจับเข้ามือกระชับมือพอดีนะครับ สวยงามครับ ไกนิ่มๆนะครับ อัพอัพยางได้ ไม่มีแบบว่าอัพยางแล้วไกแข็งอะไรแบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ แปดสิบเซน ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ยาง สามเส้น ราคานี้ รวมส่งทั่วประเทศนะครับ ใครที่สนใจก็ ทักมาในไลน์ผม หรือโทรมา เอกไดวิ่งครับ เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ด นะครับ หรือว่าจะเอาเบอร์นี้ไปค้นหาใช้เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ทักมาในเฟซผมก็ได้ครับ เฟซเอกไดวิ่ง E A K D I V I N G นะครับ เอกไดวิ่ง ถ้า เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ได้ปืนไปแล้ว ได้ฉมวกไปแล้วนะครับ ที่ยังขึ้นปืนไม่เป็นก็ดูคลิปนี้แล้วกันครับ แต่ว่าหรือว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนส่วนไหน หรือผมอธิบายไม่ชัดเจนก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้รีวิวฉมวกยิงปลาตัวนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาซื้อได้นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งทั่วประเทศนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ